นักตกแต่งศิลปะบนจานอาหาร หรือ Food Stylist มีหน้าที่ออกแบบนำเสนอไอเดียการตกแต่งวางองค์ประกอบจานอาหารให้น่าสนใจ ให้สวยงาม น่าทาน เพื่อถ่ายภาพโฆษณา ช่วยสร้างมูลค่าของอาหาร โดย Food Stylist ถ้าแบ่งตามสายงานก็สามารถทำได้ทั้ง พนักงานประจำนิตยสารคอลัมน์อาหาร บริษัทส่วนตัวโดยมีทีมเป็นของตัวเอง หรือจะเป็นฟรีแลนซ์ทีมเล็กๆก็ได้ สำหรับข้อดีของอาชีพ Food Stylist ก็คือ ได้ทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอด ทำให้รู้สึกท้าทายและไม่น่าเบื่อ แต่ก็จะต้องรับแรงกดดันจากลูกค้า และจะต้องทำงานไม่ค่อยเป็นเวลา ส่วนคุณสมบัติที่ควรจะต้องมีนั่นก็คือ จะต้องมีความสนใจในการทำอาหาร ต้องมีความรู้เรื่ององค์ประกอบศิลป์ เข้าใจหลักการถ่ายภาพ มุม แสง องค์ประกอบภาพต่างๆ และจะต้องใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ รวมไปถึงต้องมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก และในเรื่องทักษะสำคัญที่ควรมีก็คือ จะต้องมีทักษะด้านการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะทางด้านความคิดสร้างสรรค์ สำหรับเส้นทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษานั้น จะเรียนสายใดก็ได้ แต่ควรมีความรู้เรื่องการทำอาหารและการออกแบบ จากนั้นศึกษาปริญญาตรีต่อด้านอาหาร หรือการออกแบบ เช่น สาขาศิลปะการประกอบอาหารและออกแบบอาหาร หรือคณะด้านคหกรรม อุตสาหกรรมธุรกิจอาหาร คณะศิลปกรรม หรือด้านการออกแบบเป็นต้น